ช่วงสุดท้ายอย่างรวดเร็วครับวันเสาร์นี้บ่ายๆรถติดนะครับก็ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกไปไหนละ
ครับ เอาเหรอไปดูเจมส์บอนด์กัน
อ้าว ไปดูหนังฟังไม่เหรออุ้ยห้างคนก็เยอะนะฮะเดี๋ยวรอดูบอลอะไรเงี้ยออกกำลังกายกันบ้างอยู่ในบ้านก็ไปวิ่งเล่นปั่นจักรยานกันหรือตีแบดเตะบอล
<laughs> อ่า อ่าครับผม เออครับ อาทิตย์นี้ไทยลีกไม่มีนะครับ
บางคนนอนพุงกลาง
ครับ
น้ำลายยืดอยู่
ไม่ได้
ออกกำลังกายบ้าง
อืม
นะฮะอ้าวมาเรื่องสุดท้ายวาไรตี้แอคชั่นกับกกท.เรื่องราวอะไรบ้างเดี๋ยวมาเจอกันครับ
ครับ
ปีนี้ก็ต้อง นอกจากเราได้รอง3แล้วนะ
ครับ
ก็คือรองรุดรองตรูนรองเชลนะฮะ
ลาเชล อืม
อย่ารองราเลยรองเชลมีรองจุกและ
ครับ เออ
ผู้ว่าสกลวรรณพงศ์
อืม ครับ
คงขับเคลื่อนสำหรับปีหน้าโอลิมปิกเกม
อืม
เราต้องเอาเหรียญทองกลับมาให้ได้เลยที่บราซิลนะครับตอนนี้เป็นไงบ้างอ่ะ
ครับผม ใช่ ท่านผู้ว่าก็มั่นใจนะครับตอนนี้อย่างที่บอกนะครับได้4คนโควต้าคือ น้องนีนะครับยิงเป้าบินแล้วก็ยิงปืนอีก2คนแล้วก็วุฒิชัยมาสุขนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นยังเส้นทางอีกไกลนะครับยังพอสมควรที่จะยังแบตนี่ยังยกน้ำหนักอีก9คนที่บอก แล้วก็มวยก็ยังเพิ่มได้นะครับ
ก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่า ท่านผู้ว่าสกลวรรณพงษ์เนี่ยเป็นประธานคณะกรรมการเตรียมนักกีฬาโอลิมปิกเกม
อืม ครับ
ก็ประชุมกันไปครั้งแรกแล้วแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันยังคงต้องรอการมีการคัดเลือก
อืม ครับ
ดูคะแนนดูก็มันแต่ละกีฬามันไม่เหมือนกัน
ครับ
อย่างเอายกตัวอย่างง่ายๆกรีฑาเขาก็ต้องดูสถิติใครได้ตามเกณฑ์ไป
อืม ครับ อืมอืม
แบดมินตันเทนนิสเก็บคะแนน
อืม ครับ
นะฮะมวยก็ต้องไปคัดเลือก
อืม ใช่
เทควันโดยกน้ำหนักก็ไปแข่งขัน
ใช่ยังมีชิงแชมป์โลกอะไรพวกเนี้ย
นะฮะ สรุปน่าจะมีสัก 50-60 คน
อืม
นะครับ
ผมเชียร์คนนี้ครับอาแมนด้า
อาเบนดาคี
อาแมนด้าคา
ปั่นจักรยานกัน
นะฮะ ล่าสุดไปได้แชมป์ที่เมียนมามาอืม
มีโอกาส
ครับ
นะเป็นตัวสอดแทรก
ใช่
นะแต่ผู้ว่ามั่นใจมากเหรียญทองมี
อืม ครับ
นะฮะ
นะก็
ส่วนจะเป็นของใคร
ใช่
ใครจะเป็น คนที่ได้เหรียญทองที่ถือว่าเป็นการ เปลี่ยนชีวิตตัวเองเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ
อืม ครับ
ทั้งเงินทั้งกล่องทั้งขึ้นทั้งร่อง
ครับ ใช่
นะฮะ
อืม
คือหนึ่งเป็นเหรียญประวัติศาสตร์คนจะจารึกคุณไป
ครับ
ชั่วนาตาปรี
อืม
เป็นทั้งเกียรติประวัติของตัวเองและ ครอบครัว
ครับ
สอง เงินรางวัล
ใช่
เหรียญทองนี่มีแน่นอน20 ล้าน
20-30อ่ะเดี๋ยวนี้เออ
อ้าว รับรองได้
ครับ
ตั้งใจฝึกซ้อม วาสนามีโอกาสมีส่วนด้วยแต่คุณต้องพร้อมด้วย
อืม ครับ ก็คือต้องพยายามเนี่ยพยายามด้วยตัวเองอ่ะไม่ต้องรอถูกหวยอ่ะ
นะ
นะครับ 30 ล้านมีเนี่ย
ใช่ ถูกต้อง
อืม
นะเอา
ครับ
มาเรื่องของเพาะกายนะครับล่าสุดเนี่ยพี่สุกรีสุภาวรีกุลเลขาเนี่ย
อืม ครับ อ่า
จะจัดชิงแชมป์โลกที่บ้านเรานะ
เลขาของสมาคมเพาะกายนะครับก็จะจัดที่
ครับ
MCC Hall The Mall บางกะปินะครับซึ่งจัดกันอยู่เรื่อยๆนะครับ
อืม อืม
นะที่นี่แล้วก็ 27 ถึง 29 พฤศจิกายนนี้นะครับปลายเดือนก็มากัน
ครับ
22 ประเทศ
โอ้
นะครับแล้วก็โอ้โหของไทยนี่รู้สึกส่งไป 45 คนนะยังไงก็ต้องกวาดอะเชื่อว่าอย่างนั้น
อืม อืม ใช่ใช่
นะครับ
สุดท้ายครับเรื่องของ ท่านเกียว นะไม่ใช่เจ๊เกียวนะ
ไม่ใช่
แมนนี่ปาเกียวนะครับ
ครับอันนั้นขับรถทัวร์
ตอนนี้ก็อายุ ก็อานามเกือบ40ละ
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย คงต้อง แขวนนวมละจะไปลงเลือกตั้งอะไรเป็นประธานาธิบดีของแกด้วยนะ
ครับ จะทำทีมบาสด้วย
โอเคชอบดิเพราะว่าบาสเกตบอลเนี่ยเป็นกีฬา
ใช่
นิยมอันดับต้นๆของฟิลิปปินส์นะครับทีนี้ประเด็นก็คือว่า
อืมใช่
เขาน่าจะต่อยไฟอำลา
ครับ
อะไร
อืมไม่ต้องอะไรยังไม่ตายครับพี่ฮะ
นะครับ นะ ก็ ส่องกล้องด้วยนะ
อืม
ไม่ใช่เอาหมูเกินมันก็ไม่สมศักดิ์ศรี
ครับ
เอาแข็งเกินเดี๋ยวก็จะเป็นการ จบแบบไม่สวย
ย้ำปมไปอีก
ก็เอาพอใช้ได้ให้มันชนะและสหหาม
ครับ อืม
ก็เลือกอาเมียข่าน
ครับ
นะครับอดีตเหรียญเงินโอลิมปิกเกม ลูกครึ่งปากีสถานอังกฤษ
อังกฤษใช่ นะก็ตอนแรกเนี่ยอเมริกาก็ออกมาเหมือนจะโวยวายเหมือนกันนะบอกว่า ทางปาเกียวเนี่ยไม่เซ็นสัญญาสักทีลากยาวมาหลายเดือนนะสุดท้ายนี่ตกลงกันเรียบร้อยนะครับมีเอกสารที่ยืนยันกันเรียบร้อยก็จะต่อยกันนะครับ9เมษายนของปีหน้าที่น่าจะเป็นลาสเวกัสนะเบื้องต้น อืม
คืออาเมียข่านเนี่ยเขาไม่มีอะไรเสียอยู่แล้วเพราะเกรดมวยเขาไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์
อืม ครับ
เขาก็อยากต่อยกับ
อืม มีแต่ได้อืม
ปาเกียวเพราะ ได้ทั้งเงิน
ครับ
และถ้าชนะปาเกียว
อืม
มีอีกเยอะ
ใช่
ให้หยิบฉวย
ใช่ครับ
แต่ดูท่าทาง ก็ไม่แน่นะปาเกียวถ้าเกิดแบบไม่ดีจริงนะ
อ่า อืม
จะไม่ได้ไล่ไม่ทันแพ้ได้เหมือนกันนะ
ครับแล้วถ้าอเมริกันชนะขึ้นมาแล้วปาเกียวเลิกอาชีพนี้ไปนี่มันก็ไม่มีใครแล้วนะ
อ้าว
เออ
ก็ต้องดู
ก็มีเขาอะนะ
ก็มีนี่คนหนึ่งไง มนัสบุญจำนง
<laughs> ต้องไปลดหุ่นเยอะเลย
ครับผม
ครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับฟังขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนของเรา
ผมสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับปตทพลังที่ยั่งยืนรถยนต์โตโยต้านะครับกะทิสดหัวกะทิ
ครับ
100% ยาแนวตาจระเข้โครงการสปอร์ตฮีโร่จากการกีฬาแห่งประเทศไทยกาวเขียว 15 ถุงฟรีนะครับเสื้อปูนกาวจระเข้สีเขียวแบบนี้ครับ
สำหรับช่างมืออาชีพ
ครับผม
นะฮะล่ำลาละเดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้ามีความสุขสนุกสนานและวันอาทิตย์อย่าลืมดู5
อืม ครับ
ทุ่มเตะต่อยตบตี
เวลาดีมาก
เจอสมชายใส่แหยมยโสธร
เหรอโอ้โห
มาจัดครับ
สุดยอด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ